ลูกเสือทำความเคารพ
เสือนั่ง ครับในวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่อง การบำเพ็ญประโยชน์ทำความดีการช่วยเหลือผู้อื่น เราสามารถทำได้ทุกที่และทำได้ทันที มีลูกเสือท่านใดเคยบำเพ็ญประโยชน์โดยการทำความดีบ้างครับ
ผมครับ เคยช่วยคนแก่ข้ามถนนครับ ผมครับ เคยช่วยลุงสตาร์ทรถครับ
ผมครับ เคยช่วยคนรถล้มครับ
เห็นไหมครับว่าการทำความดี โดยการช่วยเหลือผู้อื่น สามารถทำได้ ทำทันทีนะครับ ในวันนี้ คุณครูก็จะพา พวกเราทุกคน ไปบำเพ็ญประโยชน์โดยการพัฒนา ห้องสมุด และการพัฒนาวัด ลูกเสือลุก
พวกเราไปช่วยพี่บรรณารักษ์จัดหนังสือกันเถอะ
ทำไมเราต้องทำด้วยอ่ะ
ไปเถอะแป๊บเดียวเองช่วยพี่เขาหน่อย
โอเคไปก็ไป
ให้พวกหนูช่วยนะคะ ได้เลยค่ะ เด็กๆเลือกหนังสือเลยนะคะ แล้วก็จัดตามชั้นที่ต้องการ เห็นไหมเนี่ยเราจัดกันแป๊บเดียวเป็นระเบียบพร้อมให้บริการประชาชนแล้ว
ครูครับเดี๋ยวผมช่วยครับ ครูครับเดี๋ยวผมช่วยครับ ต่อไปจะจบแล้วครับผม ใช่ครับ คุณยายครับเดี๋ยวผมช่วยครับ
ขอบคุณค่ะขอให้เจริญเจริญนะ
ครับผมเดี๋ยวผมช่วยนะครับขอบคุณนะครับ
เรียนเก่งๆนะคะ
ครับผม
ผมคิดว่าการช่วยเหลือผู้อื่นสามารถทำได้ทันที ไม่ว่าเราจะแต่งกายด้วยชุดแบบไหน ขอแค่เราได้ลงมือทำ ผมก็มีความสุขและภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ดังคำกล่าวที่ว่า
ลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที